เมื่อความรักต้องแลกด้วยความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย แต่ถ้าเธอเผลอพูดออกมาแกจะยอมแลกด้วยชีวิตไหม ในห้องแคบที่มืดสลัว มีเพียงแสงไฟสีส้มจากหลอดนีออนเก่าๆ สะท้อนบนกำแพงลอกสีจนเป็นคราบเหลือง เสียงลมหายใจของขวัญดังชัด หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบเพราะเหงื่อไหลซึมจนเปียกมือ ขวัญก้าวช้าๆ พื้นไม้ใต้เท้าส่งเสียงเอียดอาด กลิ่นอับชื้นและฝุ่นเก่าลอยฟุ้งในอากาศ เธอยกมือแตะประตูไม้ที่ปิดสนิท ข้างในเงียบจนได้ยินเสียงแมลงบินชนหลอดไฟ ขวัญกลืนน้ำลายฝืดคอ สายตาเธอเหลือบไปเห็นซองจดหมายสีซีดบนพื้น ชื่อผู้ส่งถูกขีดฆ่าเป็นรอยข่วนเหมือนเล็บสัตว์ เธอก้มลงเก็บด้วยมือสั่นเทา เมื่อเปิดซองออก กระดาษข้างในเต็มไปด้วยรอยหยดน้ำหมึกเลอะ ประโยคสั้นๆเขียนด้วยลายมือสั่น อย่าให้ใครรู้ความจริง ขวัญหอบหายใจแรงกว่าเดิม เสียงฝีเท้าบนบันไดไม้ดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เธอหันขวับ เงาดำสูงใหญ่ปรากฏตรงทางเดินแคบ กลิ่นคาวบางอย่างลอยแตะปลายจมูก ขวัญถอยหลังชนประตู หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรัว เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหอบลมหายใจของมันชัดเจน ขวัญพยายามกลั้นหายใจ แต่กลิ่นคาวยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอกำจดหมายในมือแน่น เหงื่อซึมจนกระดาษยับย่น ดวงตาเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นแววตาของเงาดำนั้น มันไม่มีแววตา ในโพรงตาว่างเปล่า มีเพียงความมืดลึกจนดูดแสงรอบตัว เสียงกระซิบแผ่วลอดออกมา เย็นเยียบจนสั่นไปทั้งร่าง เธอรู้แล้วเธอต้องเงียบ ขวัญสะดุ้งเฮือก ริมฝีปากเธอสั่นระริก มือเธอก็ดอกแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นข้างหลัง บันไดไม้สั่นไหวตามแรงก้าว อากาศรอบตัวเย็นวูบจนขนลุก กลิ่นคาวผสมกลิ่นสนิมเหล็กเข้มขึ้น เหมือนมีเลือดเก่าๆแทรกอยู่ในลมหายใจ ขวัญยืนนิ่งแต่ขาแทบหมดแรง ไฟนีออนบนเพดานกระพริบวูบวาบ เงาของสิ่งนั้นยืดตัวบนกำแพง เหมือนเงางูที่เลื้อยหาทางพันรอบเหยื่อ เสียงกระดูกลั่นเบาๆ เหมือนมันขยับร่างช้าๆ ฝ่าเท้าหนักๆขยี้ฝุ่นบนพื้นไม้ ขวัญหลับตาแน่น แต่เปลือกตาไม่อาจปิดกั้นเสียงลมหายใจ ลมหายใจนั้นร้อนจัด แต่รอบตัวกลับหนาวเย็นจับกระดูก มือเย็นเฉียบแตะที่ไหล่เธอ เธอสะดุ้งถอยจนหลังชิดประตู เสียงประตูไม้ดังกึก เงาดำนั้นก้มต่ำ ริมฝีปากบิดเบี้ยวเหมือนกำลังยิ้ม แม้ไร้ดวงตาแต่เธอรู้ว่ามันจ้องเธออยู่ บอกใครไม่ได้ เสียงนั้นครางต่ำในลำคอ เหมือนคลื่นเสียงสั่นสะเทือนกระดูกสันหลัง ขวัญพยายามกลืนน้ำลาย คอเธอแห้งผากเหมือนมีทรายอัดแน่น มือเธอกำจดหมายแน่นจนเล็บแทงทะลุกระดาษ เงาดำนั้นเอียงคอ เสียงกระดูกกลั่นอีกครั้ง ราวกับข้อคอจะหลุดจากบ่า ขวัญเหลือบมองบันไดที่ทอดยาวสู่ทางออก แต่เงาดำอีกเงาหนึ่งยืนขวางอยู่ตรงหัวบันได เธอขยับตัวไม่ได้ ขาเหมือนถูกตรึงด้วยน้ำหนักของความกลัว หยดน้ำสีคล้ำไหลลงจากแขนของเงาดำ ตกกระทบพื้นไม้เป็นรอยเปื้อนดำ กลิ่นคาวชัดขึ้นจนแทบอาเจียน เธอเห็นแล้ว เสียงนั้นซ้อนกันหลายเสียง ดังรอบหูจนหัวใจเต้นถี่ไม่เป็นจังหวะ ขวัญหลุดเสียงสะอื้น เธอพยายามเปล่งเสียง แต่ลำคอเหมือนถูกบีบไว้ด้วยมือเย็นๆ ไฟนีออนบนเพดานกระพริบแรงขึ้น จนสว่างวาบเห็นผนังเต็มไปด้วยคราบแดงคล้ำ รอยมือเลอะเป็นทางเหมือนถูกลาก ขวัญยกมือปิดปาก แต่กลิ่นคาวยังเล็ดลอดเข้าโพรงจมูก เธอหอบหายใจสั้นๆ เหมือนปอดจะร้าว เสียงฝีเท้าอีกฝั่งใกล้เข้ามา คราวนี้ดังเหมือนใครลากโซ่เหล็ก เงาดำใหม่สูงกว่าคนธรรมดา หัวเกือบชนเพดานต่ำๆ มันไม่พูด แต่เสียงโซ่เหล็กขูดพื้นไม้แทนคำขู่ ขวัญเบิกตาโพลงมองมันขยับใกล้ เธอก้าวถอยจนหลังแทบฝังเข้าในบานประตู มือสั่นเทาแต่ลูกบิด แต่ลูกบิดเย็นจัดเหมือนจับก้อนน้ำแข็ง เสียงหัวเราะแหบแห้งลอยรอบห้อง ไม่มีใครเห็นร่างต้นเสียง เสียงนั้นแทรกอยู่ในทุกเงามืด อย่าเปิดเผย คำเดิมซ้ำวนในหัวขวัญ เสียงเหมือนฝังเข้าในสมอง ดวงตาขวัญพร่าเพราะน้ำตา ทุกอย่างหมุนวนช้าๆ ไฟกระพริบสลับแสงส้มกับเงาดำที่เคลื่อนไหว เสียงหัวใจเธอตุ้มตามในหู ราวกับมันจะหลุดออกมาพร้อมลมหายใจ ปลายนิ้วเธอขาวโพลนเพราะกำลูกบิดแน่นเกินไป โซ่เหล็กครูดพื้น เงาดำสูงใหญ่ยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้แห้งยื่นมาหา ปลายนิ้วนั้นเย็นจนขวัญสั่นสะท้าน เมื่อมันแตะผิวเธอรู้สึกเหมือนเลือดหยุดไหล ความเย็นแทรกเข้าในเส้นเลือด ถ้าเธอพูด พวกมันจะรู้ เสียงแหบเหมือนคนกระซิบในความฝันร้าย คำพูดนั้นเหมือนเข็มทิ่มในหู ขวัญกลืนน้ำตา เธอสั่นจนฟันกระทบกัน เสียงในหัวสั่งให้หนีแต่ขาไม่ขยับตาม เงาดำเลื่อนมือจับข้อมือเธอ แรงกดหนักเหมือนกุญแจเหล็ก ผิวเธอเย็นเฉียบราวกับจะแตกออก สายตาเธอสบเข้ากับโพรงตาว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ข้างในโพรงนั้นมีแสงวาบ เป็นแสงเหมือนประกายไฟเล็กๆ เหมือนกำลังจุดไฟในความมืด เสียงครวญต่ำลอดออกจากปากมัน ทั้งห้องสั่นเบาๆ ฝุ่นปลิวจากขื่อไม้เก่า ขวัญหายใจขาดเป็นช่วงสั้น เสียงลมหายใจเธอสู้กับเสียงหัวเราะที่ก้อง เสียงหัวเราะนั้นเหมือนมีใครซ้ำเติมอยู่ในเงามืด มืออีกข้างของเงาดำยกขึ้น เล็บยาวเหมือนเข็มกรีดอากาศ รอยเย็นแล่นผ่านลำคอเธอ เธอหลับตาแน่น แต่ภาพในหัวกลับชัดเจนกว่าเดิม รอยมือบนผนังรอยเลือดบนพื้นจดหมายในมือ เสียงซองจดหมายยับย่นในกำมือเธอดังชัด ขวัญหอบลมหายใจเธอพยายามพูด แต่เสียงยังติดค้างในลำคอ เงาดำโน้มเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวชัดเหมือนปากแผลสด เสียงกระซิบเล็ดลอดร่องฟันห่าง ใครรู้ความรักนี้จะตาย ถ้อยคำสุดท้ายทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นครู่หนึ่ง ขวัญรู้สึกเหมือนร่างกายถูกดึงดูดเข้าความมืดนั้น บันไดไม้ยังสั่น โซ่เหล็กยังลากไปมา เสียงกระดูกยังลั่นดังใกล้หูเธอ แสงไฟกระพริบครั้งสุดท้ายก่อนดับ เงาดำกลืนแสงทั้งหมด เหลือเพียงเสียงหอบหายใจขวัญในห้องมืดสนิท เธอพยายามดิ้น แต่แรงกดบนข้อมือแน่นขึ้น เล็บยาวกรีดผิวให้เลือดซึมออกมา กลิ่นเลือดสดผสมกลิ่นคาวเก่า อุ่นร้อนบนผิวตัดกับความเย็นในร่าง เงาดำเหมือนสูดดมเลือดนั้นด้วยเสียงลมหายใจลึก ขวัญพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงแหบแห้งเพียงลมหายใจ เธอรู้ว่าความลับนี้จะไม่ถูกเปิดเผยง่ายๆ ฝุ่นปลิววนรอบตัว เสียงลมหายใจนั้นใกล้หูจนได้ยินชัดทุกถ้อยคำ รักนี้เป็นของเราเท่านั้น รอยเล็บกรีดลึกขึ้น เลือดไหลซึมผ่านข้อมือหยดลงบนพื้นไม้ เสียงหยดเลือดดังก้องในความมืด เธออยากขอความช่วยเหลือ แต่เสียงทั้งหมดถูกความมืดกลืนกิน เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แม้ดวงตาจะพร่ามัว ขวัญยังเห็นประกายไฟเล็กๆในโพรงตาเงาดำ แสงนั้นสว่างขึ้นทีละน้อย เหมือนเตรียมจะลุกไหม้บางอย่าง เสียงโซ่เหล็กหยุดลาก บันไดยังคงสั่นแต่ไม่มีใครเดิน เงาดำโน้มใกล้จนขวัญได้กลิ่นเน่าเปื่อยของมัน ความรักนี้ไม่มีวันเปิดเผย เสียงสุดท้ายดังในหัวขวัญ เหมือนตราประทับที่ฝังลงในเลือดเธอเอง มือเงาดำบีบข้อมือเธอแน่น ปลายนิ้วเย็นเจาะลึกถึงกระดูก เลือดหยดสุดท้ายร่วงลงบนจดหมายที่ตกอยู่กับพื้น กระดาษเปื้อนรอยเลือด ตัวอักษรเลือนหายเพราะหยดสีแดงคล้ำ เสียงหัวใจเธอเต้นแรงแล้วชะงัก เสียงฝีเท้าลึกลับยังคงเดินวนในเงามืดรอบห้อง เสียงฝีเท้าหนักชัดเจนขึ้น แต่ขวัญไม่เห็นใครในเงามืด เพียงได้ยินเสียงลมหายใจซ้อนทับกันหลายเสียง กำแพงไม้เริ่มสั่น ราวกับมีมือมองไม่เห็นทุบจากอีกด้าน เสียงไม้แตกร้าวดังตามผนัง ขวัญพยายามดิ้น แต่ข้อมือถูกบีบแน่นจนเจ็บแปลบ เงาดำโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ลมหายใจมันเย็นราวน้ำแข็งแผ่วบนแก้มเธอ เธอสะอื้นแรง ดวงตาเบิกกว้างเมื่อแสงไฟในโพรงตาเงาดำสว่างจ้า แสงนั้นสาดส่องไปทั่วห้อง เผยให้เห็นรอยคราบเลือดบนกำแพงทุกด้าน รอยมือเปื้อนเลือดเหมือนกำลังขยับ ไล่เลื้อยบนผนังอย่างมีชีวิต เสียงครางต่ำๆดังตามมา คล้ายเสียงคนมากกว่าหนึ่งคน ขวัญหายใจถี่จนจุกในอก มือเธอสั่นเทารั้งลูกบิดแน่น แต่แรงบีบจากเงาดำยังตรึงเธอไว้ เสียงกระซิบวนรอบหัว ทุกคำเหมือนมีใครเป่าข้างหู ประโยคเดิมซ้ำซาก อย่าเปิดเผยอย่าให้ใครรู้ ขวัญสะบัดหัวแรง น้ำตากระเด็นเปื้อนแก้ม เสียงฝีเท้าอีกฝั่งของห้องเริ่มเดินเข้ามาใกล้ แต่เธอไม่เห็นร่างใดในแสงสลัว ไฟนีออนบนเพดานสว่างวาบอีกครั้ง เธอเห็นเงาคนหลายร่างยืนเรียงข้างหลังเงาดำ แต่ละร่างมีโพรงตาว่างเปล่า ไม่มีใครมีใบหน้าที่ชัดเจน เสียงครางประสานกัน เหมือนเสียงสวดมนต์แปลกประหลาด จังหวะเสียงนั้นกระทบหัวใจเธอเหมือนค้อนเหล็ก รอยเล็บยังบีบข้อมือจนเลือดหยดลงพื้น คราบเลือดซึมเข้าไม้เก่า แล้วค่อยๆกระจายเป็นลวดลายประหลาด ขวัญมองพื้นด้วยดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอเห็นรอยเลือดกลายเป็นอักษร ข้อความสั้นเหมือนคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ เธอต้องเงียบ เสียงครางรอบห้องประสานพร้อมกัน จนหูเธออื้อราวระเบิดในหัว เธอสะอื้นแรง แต่เสียงร้องถูกกลืนไปกับเสียงหัวเราะในเงามืด มืออีกข้างของเงาดำยื่นแตะหน้าผากเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นเหมือนเหล็กน้ำแข็ง ภาพในหัวเธอปะทุขึ้นทันที ภาพใบหน้าใครบางคนที่เธอรัก ภาพริมฝีปากที่เคยสัญญาว่าจะไม่มีใครรู้ เสียงหัวเราะในหัวดังขึ้นอีก ขวัญพยายามกัดฟันสู้ แต่มือเงาดำยังจิกลึกเข้าเนื้อ ร่างเงาด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ เหมือนฝูงคนไม่มีเสียงฝีเท้า แต่ละร่างล้อมเธอจากทุกทิศทาง ความมืดรอบตัวหนาแน่น ไฟนีออนดับวูบ เหลือเพียงแสงวาบในโพรงตาของเงาดำ เสียงลมหายใจของขวัญสั้นลง ทุกครั้งที่หายใจเธอเหมือนถูกดึงพลังไปทีละน้อย เสียงฝีเท้าหยุดตรงหน้าเธอ ร่างเงาใหม่ยื่นมือออกมา เล็บยาวแตะริมฝีปากเธอเบาๆ ชู่ เสียงนั้นลากยาวในความมืด เป็นคำสั่งให้เงียบงันตลอดกาล ปลายนิ้วยาวลากจากปากลงมาที่ลำคอ ขวัญตัวแข็งทื่อ เธอพยายามผลักออกแต่แขนไม่มีแรง เสียงกระดูกกลั่นในเงามืด เหมือนใครบางคนกำลังยืดร่างกาย เสียงหัวเราะแผ่วดังประสานกัน กลิ่นคาวลอยแรงขึ้น แสบจมูกจนเธอสำลัก ดวงตาเธอพร่าเห็นเพดานไม้เต็มไปด้วยรอยข่วน รอยนั้นเลื้อยเป็นทางยาว เหมือนสัตว์ใหญ่เกาะอยู่ด้านบน เสียงฝีเท้าบนเพดานดังเป็นจังหวะ ขวัญหายใจติดขัด เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน ดังก้องในกะโหลกจนเวียนหัว เงาดำยื่นหน้าเข้ามาใกล้ โพรงตาสว่างขึ้นอีกครั้ง แสงวาบสะท้อนเงารอบห้อง เธอเห็นร่างเงาหลายสิบซ้อนทับบนผนัง พวกมันยืนมองด้วยโพรงตาว่างเปล่า ทุกสายตาเหมือนดูดกลืนความกล้า เสียงกระซิบคำสั่งดังต่อเนื่องไม่หยุด ขวัญกัดฟันแน่น แต่ความหนาวเย็นจากมือเงาดำไหลเข้าเส้นเลือด เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นอีกครั้ง เสียงโซ่เหล็กขูดพื้นกลับมา คราวนี้มันรัดรอบข้อเท้าเธอ ดึงให้ร่างกายเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ขวัญพยายามดึงขาออก แต่โซ่รัดแน่นขึ้นทุกครั้งที่เธอขยับ เสียงหัวเราะแห้งแล้งก้องรอบตัว เหมือนฝูงคนยืนหัวเราะอยู่หลังประตูปิดสนิท ไฟนีออนกระพริบอีกครั้ง เธอเห็นเงาดำสูงที่สุดเดินออกมาจากเงาลึก ร่างนั้นสูงจนศีรษะชิดเพดาน โพรงตาเป็นเปลวไฟสีส้มลุกวาบ เสียงหัวใจเธอหยุดเต้นวูบ เงาดำนั้นก้มลงมอง มือยาวใหญ่ค่อยๆแตะกลางอกเธอ ปลายนิ้วเหมือนมีควันเย็นลอยขึ้น ขวัญสะดุ้งเธอรู้สึกถึงบางอย่างถูกดึงออก เหมือนลมหายใจและความลับถูกควักออกจากหัวใจ เสียงในหัวเงียบลงฉับพลัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเงาดำนั้น ร่างเงาด้านหลังค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้ พวกมันล้อมรอบจนเธอขยับไม่ได้ ทุกเงามีโพรงตาไฟสว่างว่าประสานกัน แสงไฟจากโพรงตาแต่ละร่างรวมกัน สะท้อนบนคราบเลือดบนพื้น รอยเลือดนั้นค่อยๆ ขยับ ลุกเป็นตัวอักษรแปลกตาที่เธออ่านไม่ออก เสียงโซ่เหล็กรัดแน่นขึ้น ข้อมือที่ถูกบีบแน่นจนชา เลือดหยดสุดท้ายร่วงบนรอยอักษรเลือด เสียงครางรอบห้องเปลี่ยนเป็นเสียงสวด เหมือนบทสาปที่ไม่มีใครแปลได้ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวขวัญซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอกัดริมฝีปากแรงจนเลือดซึม หยาดเลือดนั้นตกลงบนปลายนิ้วเงาดำ เงาดำยกนิ้วแตะริมฝีปากเธออีกครั้ง ปิดปากด้วยเลือดของเธอเอง เสียงหัวเราะดับวูบ เหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ขวัญยืนนิ่งราวรูปปั้น สายตายังจับจ้องไปที่โพรงตาไฟ เงาดำเอียงหัวช้าๆ เสียงกระดูกขยับลั่นดังข้างหูเธอ แสงไฟในโพรงตาลุกโชนแรงขึ้นอีก มือยาวใหญ่ของมันกดกลางอกเธอ แรงกดเหมือนจะทะลุเนื้อ ขวัญรู้สึกถึงบางอย่างในตัวเธอถูกย้ำให้ปิดตาย ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นเบาเหมือนจะหยุดได้ทุกเมื่อ เสียงหัวใจของขวัญเต้นแผ่วลง แรงกดบนอกยังแน่นหนาจนหายใจแทบไม่ออก เงาดำโน้มหน้าเข้ามาใกล้ โพรงตาที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยแสงส้มวาบวับ แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเห็นใบหน้าของมันชัดในที่สุด เป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้าที่เธอเคยกอดเคยจูบเคยให้สัญญา ริมฝีปากของมันขยับ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด แต่ขวัญได้ยินชัดในหัว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงโซ่เหล็กหยุดขยับ ร่างเงาทั้งหมดถอยออกไปช้าๆ เหมือนละลายกลับสู่กำแพงและพื้นไม้ ร่องรอยคราบเลือดจางหายทีละน้อย เหลือเพียงกลิ่นคาวอ่อนๆที่ยังลอยวนอยู่ มือยาวใหญ่ของเงาดำค่อยๆผละออก ขวัญหอบหายใจยาวเหมือนเพิ่งรอดจากน้ำลึก เธอก้มมองจดหมายในมือ คราบเลือดบนซองหายไป เหลือเพียงชื่อเธอที่เขียนด้วยหมึกจาง ไฟนีออนบนเพดานกลับมาสว่างนิ่งอีกครั้ง ห้องเงียบสงัด บันไดไม้ไม่สั่นอีก เสียงฝีเท้าทั้งหมดหายไป ขวัญยกมือแตะอก สัมผัสได้ถึงแรงเต้นของหัวใจ ช้าสม่ำเสมอเหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น เธอหันมองประตูไม้เก่า ยื่นมือเปิดออกช้าๆ บานประตูส่งเสียงเอียดเบาๆ เผยให้เห็นแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาแตะปลายเท้า ขวัญก้าวออกจากห้องนั้น สูดลมหายใจลึก กลิ่นอับชื้นจางหายแทนที่ด้วยกลิ่นอากาศสดใหม่ เธอหันกลับไปมองประตูที่ปิดสนิทอีกครั้ง ใบหน้าของเธอสงบ ริมฝีปากเอื้อมยิ้มจางๆ ราวกับรับรู้ว่าความรักที่ถูกซ่อน จะไม่มีวันถูกเปิดเผยอีกต่อไป